ไม่เป็นหรือยังไง
เออ
เดินคนนึงถือกระทะอีกคนนึงถือทัพพีแล้วก็หันมามองก็แบบชาชาเดอู้อ้าอู้อ้าบูบูอย่างเงี้ยคือแบบ
ถีบพนักกั้นแบบใส่นางได้นะ
อะไรขนาดนั้นน่ะ
อย่างมีเลยตอบน้องนิดนึงไหมคะตอบลูก
ก็นั่นแหละคือเดนิสก็มาอยู่เมืองไทยค่ะแล้วก็มาช่วย
จ้ะ
28 Recording Label
อืม
ค่ายที่ดาทำกับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยก็มาช่วยกันทำค่ายเพลง
ถ้าเธอโอเคก็มีเรื่องที่แม่ไม่โอเคเหมือนกันยังไงแม่เห็นเหตุการณ์
คือ
ขนส่งอะไรยังไงแม่
เดี๋ยวไปดู Instagram ของดาเลยดาจะโพสต์
เออ
behind the scene ให้ดูว่าเหตุการณ์สวยๆ
ค่ะ
MV สวยๆใน MV เนี่ยมันมีอะไรที่ไม่โอเคเยอะมาก
ค่ะ
ก็จะมีวันที่เราจะต้องไปเกาะมันกลางกันนะคะ
มันกลาง
เกาะมันกลางเนี่ยทุกคนจะต้องดูเวลา เพราะว่ามันจะมีช่วง
น้ำ
ที่น้ำลงน้ำขึ้น
อ่า
ค่ะ
เราก็จะได้ไม่ต้องเดินกันเยอะแยะมากมายนะ
ค่ะ
เราก็ไปถึงก่อนกลุ่มแรกตายแล้ว ฉันก็แต่งตัวสวยมาจากโรงแรมเนาะฉันก็ต้องไปถ่ายซีนแรก
ค่ะ
ฉันก็เปียกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเพื่อแบบ MV ที่สวย
ค่ะ
เราก็ลุยลุยน้ำไปเลยจ้าคอคือโอ้
ถืออย่างเงี้ยเหรอถือเครื่องดนตรีไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ถือเครื่องดนตรี ถือผ้า ถือเสื้อผ้าถือ
เหมือนเอากะละมังเทินหัวถูกไหม
ทีมเสื้อผ้าหน้าผมคือทุกอย่างจะต้อง
เออ
turn เป็นเหมือนแบบเนาะอยู่บน
ค่ะ
เป็นชาว
สะพาน
เกาะชาวเผ่า
อ่า
เออเออเออ
เดินไปเดินไป แบบเราคุยกัน MV มันต้องลงทุนอย่างนี้ดีวะมันถึงจะแบบนึกออก
อ่า
อืมเออเออ
ป่ะได้อันซีนที่สวยหน่อย พอปุ๊บเรือลำเดิมไปรับน้องเอ็กซ์ตร้ามา
ค่ะ
คือมานั่งตัวแห้งกันสวยๆผมเป่าอ้าว
แล้วเรา
แล้วทำไมน้องตัวแห้งอ่ะเขาอยากให้มันดูลำบากใช่ไหมเขาก็คือจอดอ้อมหินให้เรา
อ่า อ่า
แต่จริงๆคือมันจอดหน้าหินได้ไง
น้องๆนักแสดงอื่นๆเนี่ยลงตรงท่าแล้วก็ขึ้นไปได้สวยๆเลย
ใช่ ใช
อ่า
แต่ในส่วนข่องนักร้องนำเจ้าของเพลงภาพที่เห็นคือยังไงนะ
ก็คือ turn ของทุกอย่าง
อกแล้วพี่อกแล้วพี่
คอแล้วพี่แล้วคือตัวก็ไม่ได้สูงกว่าชาวบ้านเขาไงนั่นแหละก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเที่ยววันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ตามสโลแกน แต่เพื่อภาพสวยเราอุตส่าห์ยอมลงทุนปิดถนน
ก็ไปปิดถนนกันต่อ
อืม
นะคะ ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศเขาเรียกว่าเป็นถนนที่เป็น
อ่า
curve สวยที่สุด
ริมทะเล
ริมทะเล
เนาะแม่เนาะอ๋อ
อืม
ก็มีตำรวจ ของเขตเนี่ยเขาก็มาดูแลความปลอดภัยให้หน้าเซตก็เขาก็วอกันนะปิดถนนตรงนี้ตรงนั้นเดนิสก็ได้ซีนขับมอเตอร์ไซค์เขาก็ต้องขับแบบขับเดี่ยวๆ
ค่ะ เออ
อ๋อ
ไปอย่างนี้
ขึ้นโดรนเลยสวยเลยถูกไหม
ใช่สวยสวยรถติดหายเลยโอ้ย
เออ
ตายแล้วคือโดนด่าแน่ๆคือเป็นเรานะพี่เราไม่ได้อะไรนะ
เออ
คือขอบคุณมากนะคะใครที่ติดอยู่ตรงทางเฉลิมนะคะ ตรงนั้น
วันนั้นถูกไหม
อ่า
นะคะ
แล้วเราแก้ปัญหายังไงอ่ะ
คือพอถ่ายเสร็จปุ๊บดาก็คือไปหน้าทางถนนเลย
อ่า
แล้วก็ไปขอโทษค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ยกมือไหว้ทุกคันเลย
ใช่ ติดหนักกว่าเดิม
ทำไมอะขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยเหรอ
ชวนคุยด้วยนะ
อ้าว
คือ
คุณดา
ใช่เขาก็เปิดกระจกมาคุย
โอ้ยดาดา
พี่ดา โอ้ย
อย่างนี้เหรอ
สองใจเพราะมากเลยค่ะพี่อย่างนั้นอย่างนี้คุยคุยคุยตายแล้วฉันว่าฉันกลับดีกว่า เนี่ยไอเรา
ตำรวจบอกออกมาเถอะ
ให้พี่ทำหน้าที่ของพี่
สุดท้ายแล้วรถติดกว่าเดิม
รถติดกว่าเดิมก็เลยต้องเข้าไป
ตำรวจต้องไปขอบอกว่าแบบไม่ออกมาเหอะ
บอกคุณดาเชิญครับคุณดาเชิญ
คุณดาครับไม่ใช่แค่2ใจครับตอนนี้2 โลแล้วครับคุณดาครับ2 โลแล้วครับ